จากกรณีที่มีคนร้ายใช้อาวุธปืนบุกเดี่ยวเข้าชิงทรัพย์ทองรูปพรรณน้ำหนักรวมหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทมูลค่ากว่าสี่ล้านบาทภายในห้างทองเยาวราชกรุงเทพบริเวณชั้นหนึ่งภายในห้างสรรพสินค้าโลตัสนครราชสีมาเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่สิบสองเมษายนที่ผ่านมานั้น ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา สี่นาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ตำรวจได้ร่วมกันจับกุมตัวนายกิติพงศ์หรือเบสหรือแฟรงค์อายุยี่สิบแปดปีมีภูมิลำเนาอยู่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาตามหมายจับของศาลโดยจับได้ที่บริเวณเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เบื้องต้นตรวจยึดทองรูปพรรณจำนวนยี่สิบแปดเส้นและตะขอทองคำสามอันส่วนที่เหลือยังอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ ล่าสุดได้ลงพื้นที่บ้านมะขามเฒ่าหมู่ที่สี่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นบ้านปูนสองชั้นพบกับนายวิรัตภักดีอายุหกสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นพ่อของแฟนผู้ก่อเหตุได้เล่าว่ารู้สึกเสียใจมากที่ลูกเขยทำลงไปปกติก็ไม่ค่อยได้คุยกันต่างคนต่างอยู่แต่ก็เจอหน้ากันบ่อยครั้งส่วนจะเป็นทหารจริงหรือไม่นั้นตนไม่ทราบเพราะไม่เคยถามลูกสาวแต่ลูกสาวบ่นว่าไม่มีเงินใช้ในครอบครัวแต่ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ก็ขอให้กฎหมายลงโทษและหากพ้นโทษก็ให้กลับตัวใหม่ ทางด้านนายสวงภักดีอายุหกสิบเจ็ดปีแม่ของแฟนผู้ก่อเหตุเล่าว่า ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นลูกเขยของตนปกติก็เจอหน้าพูดคุยกันบางครั้งและก็เพิ่งมาอยู่ได้ไม่ถึงปีไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ดีแล้วที่ตำรวจจับได้จะได้ไม่เป็นภัยต่อสังคมและต้องขอโทษสังคมแทนลูกเขยแบบนี้ด้วย อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน ที่มัสยิดกลางอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายพิรมดินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมกับนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเบตงนายสกุลเล็งลักขกุลนายกเทศมนตรีเมืองเบตงและคณะได้เข้าพบผู้นำศาสนาเพื่อมอบอินทผลัมให้กับตัวแทนผู้นำศาสนาในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ในโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปีฮิจเราะห์หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม สำหรับการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเป็นปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องชาวมุสลิมได้ตระหนักรู้ถึงความยากลำบากได้เรียนรู้อุปสรรคต่างๆในการดำเนินชีวิตการถือศีลอดจึงเป็นการปฏิบัติศาสนกิจเพื่อให้รู้จักอดทนอดกลั้นต่อความทุกข์ยากต่างๆด้วยความเพียรและสติปัญญา การถือศีลอดจึงเป็นการขัดเกลาจิตใจให้อิสลามิกชนเป็นผู้ที่มีสติหนักแน่นอดทนต่อความหิวโหยอดทนต่อความโกรธไม่ปล่อยจิตใจไหลไปตามสิ่งเย้ายวนของอารมณ์หลังจากนั้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องยังได้เดินทางไปมอบอินทผลัมให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้านความมั่นคงที่บริเวณฐานชุดคุ้มครองตำบลเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งเพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมปฏิบัติศาสนกิจการทำความดีในเดือนรอมฎอน นอกจากนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดยะลายังได้เชิญชวนผู้นำศาสนาในพื้นที่ที่ได้รับวัคซีนครบโดสสองเข็มแล้วให้เข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วย เจษฎาสิริโยไทย รายงาน เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจตรีประกรณ์มณีประกรณ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานจุดตรวจในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่จำนวนสองจุด ที่บริเวณสี่แยกปากทางเข้าบ้านไม้รูดและจุดตรวจหน้าโรงเรียนบ้านเนินตาลโดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ ซึ่งเป็นการตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงควบคุมเข้มข้น เจ็ด วันอันตราย ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตบนท้องถนนและทางน้ำการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในครั้งนี้เพื่อให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานตรวจร่วมตามจุดต่างๆในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่พร้อมกับร่วมกันแจกสเปรย์ฆ่าเชื้อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนพร้อมทักทายประชาชนอย่างมีความยิ้มแย้มแจ่มใสนอกจากนี้ได้เน้นย้ำให้ระมัดระวังในการเดินทางและสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลารวมทั้งมอบเครื่องดื่มชูกำลังให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ วิเชียร ม่วงศรีรายงาน ที่สนามฟุตบอลเทศบาลตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนายสายันนบขำนายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลางนายสุภชัยนบขำสสเขตสองปทุมธานีพรรคเพื่อไทย ทำพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลต้านยาเสพติดของเยาวชนและประชาชนในเขตตำบลบ้านกลางเพื่อส่งเสริมให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการออกกำลังกายจากการเล่นกีฬาการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะทำให้ชุมชนตำบลบ้านกลางเป็นชุมชนที่เข้มแข็งน่าอยู่อาศัยเยาวชนและประชาชนในท้องถิ่นไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งประเภทเยาวชนและประเภทประชาชนรวมทั้งหมดเก้าทีม โดยนายสุภชัยนบขำสสเขตสองปทุมธานีพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าทางเทศบาลตำบลบ้านกลางนำทีมโดยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลางพร้อมสมาชิกสภาตำบล ได้จัดพิธีการแข่งขันฟุตบอลต้านยาเสพติดของเยาวชนและประชาชนทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งแข็งแรงห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของคนในพื้นที่ด้วย สนชัยคล้ายแก้วรายงาน วันนี้ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินทางเข้าตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานและให้กำลังใจนักเรียนนักศึกษาและครูแผนกวิชาช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคนครนายกซึ่งตั้งจุดให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์และรถจักรยานยนต์ให้กับประชาชนที่เดินทางท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่บริเวณสถานีบริการน้ำมันปตท.ห้างหุ้นส่วนจำกัดปอเฮงนครนายกบริการตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกตามโครงการศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนเทศกาลสงกรานต์ สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ของวิทยาลัยเทคนิคนครนายก ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน โดยเป็นการบริการแบบไม่คิดค่าใช้จ่าย โดยดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้กล่าวชื่นชมนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครนายก ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเสียสละมีจิตอาสาใส่ใจบริการด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส สร้างความประทับใจแก่พี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการ และขอให้นักเรียนนักศึกษานำทักษะวิชาชีพไปใช้ในการประกอบอาชีพ และบูรณาการความรู้สู่การปฏิบัติด้วยการให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป เนรมิตมงคลกิติการ รัชนนท์ใหม่ รายงาน